สวัสดีค่ะ หมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ประจำสัปดาห์วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะ ในด้านของการงานค่ะของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ เจ็ดเหรียญ ไพ่ใบที่สองค่ะ The Devil ไพ่ใบที่สามค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ บ่งบอกว่าการงานของท่านในสัปดาห์นี้ค่ะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ต้องละเอียดรอบคอบนะ แล้วก็ในเรื่องของงานที่เรารอคอยเอาไว้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หมอมองว่ายังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะด้วยงานที่เราเกี่ยวพันอยู่นะคะ อาจจะผูกมัดตัวเราอยู่นะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทำงานอื่นได้ หรืองานที่เราทำอยู่ตัวนี้ค่ะ มันค่อนข้างที่จะเอ่อยากนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ท่านต้องใช้ระยะเวลานานในการแก้ไขปัญหา หรือทำให้งานตัวนี้คลี่คลายลงไปนะคะ ในด้านของธุรกิจส่วนตัวค่ะ หมอมองว่าอาจจะมีผลกำไรที่ตอบรับค่อนข้างดีนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ แต่ว่า ผลกำไรอาจจะไม่ดีหรือเท่าที่ควรเท่าที่เราคิดเอาไว้นะคะ ต้องอดทนแล้วก็ฟันฝ่าต่อไปนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ และก็ธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ ในด้านของการเงินค่ะของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ ราชาถือถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ เด็กถือเหรียญ ไพ่ใบที่สามค่ะ The Fool นะคะ จริงๆแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ที่จะเหมือนแบบใช้เงินตามใจตัวเองเหมือนกันนะคะอ่า อ่าอยากได้อะไรก็อาจจะแบบ ใช้ไปโดยไม่ทันได้ คิดอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วสำหรับคนวันพฤหัสค่ะ ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการวางแผนการใช้เงินนะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ถึงแม้ว่าจะอาจจะมีในเรื่องของภาวะเสี่ยงในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ แต่ก็อย่างไรก็ตามท่านก็จะมีโอกาสมีเรื่องดีๆข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ ในด้านของคนที่มีคู่แล้วค่ะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสไพ่ใบแรกค่ะ The Hermit ค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ The Chariot ไพ่ใบที่สามค่ะ เก้าดาบนะคะ สำหรับคนมีคู่ในสัปดาห์นี้ค่ะ ต้องระมัดระวังความคิดมากนะคะ วิตกกังวลนะคะ ในเรื่องของคู่ครอง เพราะด้วยความรักของเอ่อคู่ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเอ่อราบเรียบไม่หวือหวามากนะคะ เป็นความรักที่มุ่งเน้นไปในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือการต่างฝ่ายต่างหาเงินมากกว่า หรือทำงานมากกว่าอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ไม่ใน ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของเอ่อความรักนะคะ puppy love เหมือนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่นะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะ ในด้านของคนโสดค่ะของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะสิบดาบ ไพ่ใบที่สองค่ะสี่เหรียญ ไพ่ใบที่สามค่ะแปดเหรียญนะคะ บ่งบอกว่าสำหรับคนโสดสัปดาห์นี้ค่ะ อาจจะมีในเรื่องของการยุติความสัมพันธ์หรือเอ่อที่คบคุยคุยกันมานะคะ อาจจะลองมาอยู่เพียงลำพังนะคะ ก็คือในเรื่องของความโสดนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวคนเดียวไปก่อนนะคะ มุ่งเน้นในเรื่องของการหาเงินหางานมากกว่านะคะ ที่จะมีใครสักคนเข้ามานะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะในสัปดาห์นี้นะคะ ในด้านของโชคลาภทางการเสี่ยงค่ะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ The World นะคะ ไพ่ใบที่สามค่ะ สามเหรียญ ถือว่าดีที่สุดเลยในบรรดาคำทำนายทั้งหมดตอนนี้นะคะในเรื่องของโชคลาภค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะคะ อาจจะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เราเคารพนับถือหรือการขอพรนะคะ และก็มีเกณฑ์ที่จะได้จากเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักนะคะ อาจจะนำพาโชคลาภมาให้เราก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ ในด้านของสุขภาพค่ะของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารค่ะหรือบางท่านค่ะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอ่ออะไรที่ผิดปกติในร่างกายนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเป็นในเรื่องของเนื้อร้ายได้นะคะ แต่หมอไม่ขอทำนายในส่วนนี้นะคะ หมอมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของโรคกระเพาะ ถ้าเกิดมีสิ่งใดที่รู้สึกว่าผิดปกตินะคะ ในร่างกายของเราให้รีบไปหาหมอนะคะ ในด้านของสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Hangman ไพ่ใบที่สองค่ะ สี่ถ้วย ไพ่ใบที่สามค่ะ The Hierophant นะคะ สถานการณ์ทั่วไปในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หมอมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดมากนะคะ วิตก ก็มีในเรื่องของความเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ อาจจะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ หรือเจ้านายนะคะ ทำให้เราค่อนข้างที่จะรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ เบื่อหน่ายนะ อาจจะได้รับมอบหมายงานที่ค่อนข้างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอีกแล้วเหรอ ฉันต้องทำอีกแล้วเหรอ แค่ที่ฉันมีอยู่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ นี่ในเรื่องของการงานเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ ทั่วไปในครอบครัวค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า เออ ค่อนข้างที่ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะ เบื่อเบื่อเนาะ แต่ว่ามีในเรื่องของความคิดที่เกี่ยวกับการหาเงินด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ประจำสัปดาห์วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หากการทำนายในวันนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ